วันนี้ผมจะมาขอแนะนำปั๊มลมสกรูแอร์คอมเพรสเซอร์ชนิด Direct Drive ของไคซันนะครับ หรือว่าไคเซียสนะครับ เป็นรุ่นโมเดล AP 22-8 เป็น Direct Drive ครับนี่ครับ มี coupling ด้านกลางนะครับ เป็นตัวจอยระหว่างมอเตอร์กับสกรูนะครับ Direct Drive แบบมี coupling ตอนนี้เป็นระบบที่ดีที่สุดของตัวปั๊มลมนะครับ นี้ก็เรามาดูกันที่ระบบ power ก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Direct เป็น Star Delta นะครับ ชุดนี้เป็นชุด Star Delta ของระบบไฟฟ้านะครับ ช่วยให้เกิดการประหยัดพลังงานนะครับ ในขณะที่เราสตาร์ทนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวกรองกระแสให้ด้วยนะครับ มีหลายรุ่นที่ไม่มีตัวนี้นะครับ ป้องกันไฟตกหรือว่า overload ของระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ของไคเซียสเรามีชุดนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็มาดูที่ระบบหน้าจอของเราก็จะเป็น PLC Control นะครับ แล้วก็มีตัวแจ้งเตือนฮะ กระแสเกินนะครับ หรือว่า ตรงนี้จะเป็น มีปัญหาที่กรองอากาศก็จะแจ้งเตือนนะครับ ที่ถังซัม ก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็มีเกิดปัญหาตรงไหนก็มีแจ้งเตือนโชว์ alarm บอกตรงนั้นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นระบบ load unload นะครับ ตัดต่อ7 บาร์กับ 6 บาร์อะไรเงี้ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วแต่โรงงานของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ลองสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังดูว่าความสามารถในการผลิตลมเร็วแค่ไหน เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ คือสตาร์ทได้เลยนะฮะไม่เกิดอันตรายนะครับ โอ้โห นี่คือความ speed ดูนะครับ แค่ 4 วินาที นะครับ ตัวนี้ 30 แรงม้า อุณหภูมิไม่สูงครับ 40 กว่าองศาซีแค่นั้น
ดูมอเตอร์ดูมอเตอร์
ทีนี้เราจะพาไปดูที่มอเตอร์ด้วย ค่อนข้างเงียบมากเลยครับ ตัวนี้ 22 กิโลวัตต์ครับ ก็ใช้ power แค่ 42 แอมป์ ใช้ไฟ 380 ครับ มอเตอร์เราหมุนไม่ถึง 3,000 รอบครับ ประมาณ 2,900 รอบ ตัวนี้ก็เป็น ความนิ่งนะครับ stable เลยนะครับ ระหว่างสกรู LN นะครับ กับมอเตอร์ นิ่งมากครับผม เงียบ
นี่ test run ก่อนส่งลูกค้านะครับเนี่ย
ก่อนส่งลูกค้าครับ
เรา test run ทุกเครื่อง ไม่
นิ่งมากครับแทบไม่สั่นเลยครับ
ดีจริงเราไม่ขายครับผม
ครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจ ทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ